ผู้หญิงทุกคนอยากสวย
เลยเนาะ
อืม
อยากสวยแม้กระทั่งจะอยู่ในช่วงเวลาไหนก็ตาม
อืม
ไม่ว่าจะตอนมีลูกตอนท้องตอนให้นม ทุกอย่างเราอยากสวยนี่คือจิตมโนจิตลึกๆ ดี เอ็น เอ ของเราคือเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
แต่พอ
นี่
อืม
สุดท้ายพอเราเตรียมตัวจะมีบุตร เราจะมีความกังวลเรื่องการทานอาหารผิว
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งปวงเลยว่าเอ้ยเรากินไปแล้ว แล้วถ้าเกิดเผลอเราเราท้องล่ะ
กินได้ไหมอ๋อค่ะ
แล้วเมื่อวานเราไปชงคอลลาเจน กลูตาไทโอนสาร
อะไรเต็มไปหมดใช
อืมอืมอืม
เร่งอะไรเต็มไปหมด
่
แล้วเราจะปลอดภัยไหม
เนี่ยทำไมจะต้องสวยพิเศษออร่าพุ่งขนาดนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันแน่นอนนะคะเชื่อว่าชาวเราต้องถูกใจสิ่งนี้อ่ะ
นิดนึง ค่ะ แต่งหน้าให้แบบดูผิว
ค่ะ
glow สวยฉ่ำวาวสุขภาพดี
ค่ะ อ่า
แบบที่แบบไม่ต้องโบ๊ะมากอ่ะคุณลิซ่า
อ่าเพราะวันนี้เราจะเน้นเรื่องงานผิวอ่าก่อนที่จะไปพูดเรื่องผิวเราเลยพูดถึงเรื่องเมคอัพสักนิดนึงวันนี้เราจะมาแชร์กัน
งานผิวไม่โบ๊ะมาก นิดนึง ดิฉันขอแถมนิดนึง
ค่ะ
กันแดดห้ามห้ามขาดนะ ดิฉันขอบอก
อ๋อจำเป็นมาก
กันแดดห้ามขาด
อืม
คือไม่ว่าคุณจะบำรุงผิวใดๆอะไรก็ตาม
ค่ะ
แต่ถ้าคุณไม่ protect นะ คุณลิซ่า
ค่ะ
แดด ยู วี เอ ยู วี บี เป็นตัวพรากคอลลาเจนจากผิวคุณ ฉะนั้นคุณก็ต้อง
แดดมากก็
ทากันแดด
ก็จะแก่ไวใช่ไหม่
ใช
คะอันนี้ไปทำอะไรมาเอาจริง
อืม
นี่ค่ะ คอลลาเจนตัวนี้ค่ะ
อืม
ๆอืม
Colla Telo
อ่
อ
ครูก้อยบอกชื่อเลยื
า
ม
Colla Telo คอลลาเจนเพื่อชาวเรา
อืมอืม
อ่าเพื่อ
นี่
อืมอืม
ชาวเราก็คือเพื่อกลุ่มแม่ๆที่เตรียมตัวมีบุตรคุณลิซ่า
ค่ะ
คือครูก้อยอะเชื่ออย่างนี้ คือเราเราใช้ตัวเองเป็นเกณฑ์เลย ทุกอย่างในเพจคือครูก้อยใช้ตัวเองเป็นเกณฑ์เลย
อ่าก็จะได้เข้าใจเลยเนาะ
ผู้หญิงทุกคนอยากสวย
อืม
อยากสวยแม้กระทั่งจะอยู่ในช่วงเวลาไหนก็ตาม
อืม
ไม่ว่าจะตอนมีลูกตอนท้องตอนให้นม ทุกอย่างเราอยากสวยนี่คือจิตมโนจิตลึกๆ ดี เอ็น เอ ของเราคือเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
แต่พอ
นี่
อืม
สุดท้ายพอเราเตรียมตัวจะมีบุตร เราจะมีความกังวลเรื่องการทานอาหารผิว
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งปวงเลยว่าเอ้ยเรากินไปแล้ว แล้วถ้าเกิดเผลอเราเราท้องล่ะ
กินได้ไหมอ๋อค่ะ
แล้วเมื่อวานเราไปชงคอลลาเจน กลูตาไทโอน
อะไรเต็ม
อืมอืม
สารเร่งอะไร
ไปหมดใช
อืม
เต็มไปหมด
่
แล้วเราจะปลอดภัยไหม
ค่ะ
เลยกลายเป็นว่าเราไม่กล้าที่จะกินอะไรที่เป็นอาหารผิวในช่วงที่เราเตรียมตัว
ครับ
ค่ะ
มีลูก
อืม
พอเราไม่กล้ากินเกิดอะไรเราโทรม
อืม
อ่
อืม
เพราะว่าคนที่มีลูกยาก
า
เอ่อ ส่วนใหญ่
ค่ะ
สามสิบห้า อัพ
ครับ
ค่ะ
ถึงจะเริ่มมีลูกยาก เพราะ สามสิบห้าอัพ
อืม
คอลลาเจนมัน loss ตั้งแต่ ยี่สิบห้า
อ่
อืม
มันจะเริ่มลดลงลดลงตั้งแต่
า
ยี่สิบห้า
ค่ะ
สามสิบ ไวมาก สามสิบห้าไวมาก
ค่ะ
ประกอบกับร่างกายเริ่มเสื่อมด้วย
อืม
อืม
ฮอร์โมนอะไรมันก็เริ่มลด
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าโทรมเพราะไม่ได้บำรุงผิว
ค่ะ
อืม
เครียดเพราะว่ามีบุตรยาก
โอ้โห
อ่ะ คราวนี้พอโทรมดูกระจก เครียดเพราะว่าหน้าไม่สวยก็เครียด
ค่ะ
อืม
มีลูกยากก็เครียด
เครียด
เครียดนี่
ยิ่งเครียดก็ยิ่งมีลูกยาก ยิ่งเครียดก็ยิ่งแก่ กลายเป็นวัฏฏะ
เออ
อ
อ๋อ
เป็นอย่างเงี้ยไม่มีทางออก
่า
เอ้ยเดี๋ยวนะ
เลย
ค่ะ
มันเป็นวงจรที่ไม่ค่อย work เลยนะ
วงจรไม่ไม่ work ก็เครียดก็
เออ
ค่ะ
มีลูกยากเออ
เออ
แล้วก็
นี่แหละก็เลยต้องมี
มีลูกยากก็เครียด
เออ
ก็เลยเกิดเป็นตัวนี้ขึ้นมา
เกิดเป็นตัวนี้
เออ
นี่แหละ
เออ
นี่นี่ชงให้ดู มาชงมาดู
ค่ะ
นี่นะคะ หนึ่งซองอ่ะมัน
ค่ะ
หกพัน มิลลิกรัมนะคะ
ค่ะ
ผงจะเป็นขาวๆเลย เพราะว่าเป็นคอลลาเจน pure บริสุทธิ์นะคะ
นี
สองสัญชาตินะคะ
่
ไม่ใส่คอลลาเจนสัญชาติเดียว เพราะว่าต้องการ mix ให้ได้ทั้งผิวและได้ทั้ง
ค่ะ
งานได้ลูกนะคะ
เห็นเห็น
ไม่จำเป็นต้องละลายเร็วละลายละลายไวเพราะเราไม่ได้ใส่สารเร่งให้มันละลายเร็วละลายไว
ค่ะก็คือน้ำอุณหภูมิปกติน้ำเย็นหรือ
อืม
ค่ะ
อะไรก็ได้ใช่ไหม
ได้แต่ว่าน้ำอุ่นไม่ได้
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวมันจะไปเสียคุณค่าใช่ค่ะ
คุณค่าทางสารอาหารเขาเอาน้ำ
อ๋อ
อ่า
อุณหภูมิห้องปกติเนี่ยแหละแม่แม่
และแม่สังเกตว่าสีมันจะเป็นอย่างนี้
สีสวยจังเลย
ครับ
ไม่ได้แต่งสี
ค่ะ อ๋อ
ใดๆ
นี่สี
อืม
นี่คือสีของมากิเบอรี่
ธรรมชาติ มากิเบอร์
อ๋อ
อ่าซึ่งเป็นเบอร์รี่ที่ให้ค่าต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดในโลก
รี่ อ
โอ
ประ
้
ืม
มาณ สามหมื่น หน่วย
อื
โอ้โห
ม
สูงที่สุดในโลกเลยนะคะต้านอนุมูลอิสระและตัวมากิเบอรี่ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลิขสิทธิ์ของมันคือเดลฟินอนเดลฟินอนตัวที่ครูก็ใส่ครูก็ไม่ได้ใส่แค่มากิเบอรี่นะมันเป็นตัวที่เขาไปทำการทดลองอะค่ะแล้วก็ให้ชื่อ
ค่ะ อืม
trademark ว่าเดลฟินอนนะคะ
ค่ะ
นำเข้ามาจากเยอรมนีตัวนี้บอกเลยว่าทานไปแปดสัปดาห์ลดอัตราการหดสั้นของเทโลเมียร์ได้ถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มี paper
อือ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในตัวมากิเบอรี่ตัวนี้ไม่ใช่แค่ต้านอนุมูลอิสระที่จะทำให้ผิวพรรณสวยกระจ่างใสทำให้เซลล์ไข่สวยแต่มันยังชะลอความหดสั้นของเทโลเมียร์ได้ถึง
หือ ค่ะ
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสัมพันธ์กับภาวะมีบุตรยากดังกล่าว
อือหื
อืม
ไม่แต่งสีนะ
อ แทนน้ำเปล่าได้เลย
รสชาติคือน้ำเปล่า
อืมวันละซองก็พอนะแม่
วันละซองได้เลยใช่
ตอนไหนก็ได้เหรอคะ
ตื่นนอนตอนเช้า
อืม
อ่า
ตอนท้องว่าง
อืม
ใช่ก็คือตื่นเช้าปุ๊บอ่ะก็ขวดน้ำเปล่านี่แหละ
อืม
แล้วเราก็เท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 แล้วเราก็เขย่าเขย่าแล้วเราก็ดื่มคือเราชดเชยน้ำที่เราสูญเสียไปขณะหลับบางทีเรานอนในห้องแอร์น้ำเราก็
อร่อยอ่ะ กินง่ายมาก อืม
ครับ
ระเหยออก
อืม
เราก็ดื่มแทนที่เราจะดื่มน้ำเปล่าเราก็ใส่ตัว
อืม ผิวแห้ง
Colla Telo ของเราเสร็จปุ๊บขับถ่ายก็ดีอีกต่างหากถ้าเรากินเวลานั้น
อืม
จริงๆอยากจะบอกแม่ๆนะครับ
อืม
อืม
ว่าคือปัจจุบันเนี่ยเชื่อว่าทุกบ้านเนี่ยแทบจะมีคอลลาเจนอยู่แล้วนะครับหมายความว่าเราอาจ
อืม
อร่อย
จะทานคอลลาเจนนะครับเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบดูแลเรื่องผิวเรื่องกระดูกเรื่อง
ผิว
ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่นะ
พรรณ
อืม
ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเป็นชาวเรานะครับก็คืออยู่ในกลุ่มผู้มีบุตรยากหรือกำลังเตรียมตั้งครรภ์เนี่ยนะครับวันนี้เรามีคอลลาเจนที่ถูกออกแบบมาเป็นโดยเฉพาะเพื่อชาวเรา
ค่ะ
อืม
แล้วนะครับนั่นก็คือ Colla Telo วันนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นตัวเดียวในท้องตลาดนะครับที่เป็นคอลลาเจนเพื่อชาวเรา
ชาวเรา
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าจะทานคอลลาเจนทั้งที
อืม
ทานให้ถูกตัวทานให้ถูกโดยเฉพาะที่เกิดขึ้นมาเพื่อเราครับ
อ่า
นี่นะคะต้องคอลลาเทโลเท่านั้นนี่เพื่อชาวเราจริงๆ
เท่านั้น
เสน่ห์แห่งผิวนุ่มลื่นฉ่ำวาว ที่ผู้หญิงเราปรารถนา ผิวสวยด้วยคอลลาเจน เพราะคอลลาเจนกับผู้หญิงเป็นของคู่กัน แต่คอลลาเจนแบบไหนนั้นที่เหมาะกับชาวเรา
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวค่ะ
ใหม่ Colla Telo นวัตกรรมความสวยที่เกิดมาเพื่อชาวเราโดยเฉพาะ ด้วยการผสานคอลลาเจนคุณภาพสูงสองสัญชาติ เวลเน็กจากญี่ปุ่น และ Collective จากฝรั่งเศส ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่มีคุณสมบัติคอลลาเจนเข้าสู่ชั้นผิวโดยเฉพาะ ด้วยโมเลกุลคอลลาเจนไดเปปไทด์และ hydrolyzed คอลลาเจนที่เล็กที่สุด กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน เสริมความแข็งแรงให้ประการผิวด้วย Oryza Ceramide Complex ด้วยนวัตกรรมแห่งการชะลอวัย มากิเบอรี่ คงความอ่อนเยาว์เพิ่มความยาวของเทโลเมียร์เพราะความจริงชาวเราไม่ใช่จะกินคอลลาเจนอะไรก็ได้
จะกินคอลลาเจนทั้งทีต้องเลือกที่ใช่กับตัวเราที่สุด นี่เลยค่ะ Colla Telo คอลลาเจนเพื่อชาวเรา
หรอ
สวยได้ปลอดภัยแม้เตรียมตั้งครรภ์ครูก้อยบอกเลยค่ะว่านี่คือคอลลาเจนเพียงหนึ่งเดียวที่ครูก้อยสร้างขึ้นเพื่อชาวเรา
จากกลุ่มทดลองแม่แม่ชาวเราในเพจ Baby and Mom เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พึงพอใจในผลลัพธ์กับคุณภาพผิวที่ดีขึ้นจากการรับประทานในหนึ่งเดือนแรก นุ่ม ลื่น ฉ่ำ วาว ผิวสุขภาพดี
เตรียมท้องไม่จำเป็นต้องหยุดสวย ครูก้อยเลือกให้แล้ว Colla Telo คอลลาเจนเพียงหนึ่งเดียวเพื่อชาวเรา
ค่ะ เปลี่ยนตามครูก้อยแน่นอนค่ะ